สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผม พามาดูไม้ป่าที่สูได้มา นานแล้วนะครับ แล้วก็มันมาด่างที่บ้านนะครับ ผม เป็นไม้ป่านะครับ ราคาสูงด้วยนะครับ วันนี้ ผมจะพามาดูนะครับว่า ด่าง หรือไม่ด่างนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาดูนะครับว่า มันด่างเทียมหรือด่างแท้นะครับ วันนี้ผมจะไปดูที่ผมได้เอามานะครับ ว่าหน่อของมันนะครับ จะแตกออกมาด่างเหมือนต้น แม่มันไหมนะครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นแม่มันก่อนนะครับ ว่ามันด่างยังไงนะครับ แต่ถ้าไม่ด่างนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เพราะว่าผม ไม่รู้จริง ๆ นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ามันจะด่างจริงไหมนะครับ นี่นะครับทุกคน เป็นไม้ป่านะครับ เป็นระหดป่านะครับ ก็ได้มานานแล้วนะครับ ผม แต่มาแบบว่าสีแปลกๆอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ไม่รู้ไม่แน่ใจจริง ๆ นะครับ ผม ถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ นี่ครับสีมันนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ คือว่า นี่ครับทุกคน มันด่างหรือไม่ด่างผมก็ไม่รู้นะครับ มีอยู่2ใบนะครับผม แต่ใบอื่นก็มีนะครับ แต่ว่ามันไม่เยอะแบบนี้นะครับ นี่ครับผม มีลักษณะแบบนี้นะครับ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปดู ที่ผมได้มานะครับ สูได้มาครับไม่ใช่ผมนะครับผม นี่ครับเป็นของสูเล่นะครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับว่าหน่อที่มันแตกออกมาใหม่จะมีไหมนะครับ นี่เป็นรอยหักมานะครับผมหักมาคือว่า ไม่ถึงโคนนะครับ ไม่แน่ใจว่าด่างไหมแต่ว่า มัน มีรอยแบบนี้นะครับ อยู่นิดๆนะครับ ที่ใบก่อๆนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไปดูที่ในป่านะครับ ว่ามันแตกหน่อออกมามันจะด่างไหมนะครับ ผมจะซูมให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ เผื่อ เมื่อกี้ผม ถ่ายไม่ชัดนะครับผม นี่ครับทุกคน ด่างจริงหรือด่างเทียมนะครับ ช่วยบอกหน่อยนะครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับ ผมจะไปดู หน่อของมันนะครับ กลับไปที่เดิมนะครับผม ว่ามันแตกออกมา จะสีแบบนี้ไหมนะครับ นี่ครับผม ออกสีเหลืองๆนะครับ อันนี้นะครับผมเจ้าของระหดนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูต้นเล็กมันนะครับ ว่ามันแตกหน่อออกมาใหม่ไหมนะครับผม เพราะว่าวันนั้นหักมาครึ่งท่อนนะครับผม นี่ครับให้เลยอีกรอบครับผม
ดูลายครับ
ด่างไม่ด่างคอมเมนต์ได้นะครับผม นี่ครับแต่ว่า ลายแบบนี้สองใบนะครับแต่ว่าใบอื่นนะครับลายน้อยนะครับผมแต่พอ สักพักก็มาเยอะอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูครับ
ไปดูอีกท่อนนึงครับผมว่ามันด่างหรือไม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวตามผมเลยครับ
นี่ครับผม นี่เป็นบอน กระดาษยักษ์นะครับผมดูยอดมันนะครับว่า มันด่างไหมนะครับเป็นต้นเล็กต้นลูกมันนะครับผม นี่ครับต้นแม่มันนะครับ บอน กระดาษยักษ์เลยครับผม นี่เดินระหว่างทางมาดูต้นระหดนะครับ นี่ครับ เป็นภูเขาสูงนะครับผมไม่ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันชันมากครับ วันนี้เรามาเลยระหด เท่านั้นนะครับว่ามันจะด่างไหมครับ เผื่อมันจะแตกหน่อออกมาแล้วนะครับผม นี่ครับผม ระหดทั้งนั้นเลยครับผม ที่ผมมาเอาวัน นั้นนะครับแบบศูนย์แรกนะครับผม ไอ้นู่นจะเป็นบอน กระดาษยักษ์นะครับ ต้นมะอือมาเลยครับผม อยู่บนเขานะครับ ต้นมะอือมาจริงๆนะครับผม โอ้โห ขึ้นอยู่ที่ระหดเลยนะครับ โอ้บนหินก็ยังครับผม นู่นครับ อยู่ บน ผาเลยนะครับอยู่บนก้อนหินอยู่นะครับนะครับ มีใบอยู่นะครับ เพิ่งเห็นนะครับว่ามีบอนหินด้วยนะครับที่นี่ นี่ครับระหดที่ตัดวันนั้นนะครับมีรอยอยู่นะครับนี่ ตัดขาดตรงนี้นะครับเอาไปปลูกที่บ้านแล้วก็มี ด่างนะครับ หรือว่าไม่ด่างก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่ามาดูวันนี้แล้วนะครับไม่มียอดที่แตกใหม่นะครับผม คือมันตายไปเลยนะครับกิ่งนี้นะครับมันตายไปเลยนะครับผม ไม่แตกเงาให้เราดูนะครับผม ว่าจะด่างไหมนะครับ แต่ตรงนี้นะครับผม เต็มไปหมดเลยครับ ขึ้นอยู่ตามผานะผมแล้ว ไม่เป็นไรครับเราได้มาแล้วนะครับ อยู่บ้านแล้วครับ แต่ว่าต้นนี้ <laughs> มันไม่แตกครับผมเสียดายนะผม ดูครับนี่รอย มาวันนั้นนะครับ นี่ต้นเล็กต้นเล็กๆมันครับผม มันเป็น เชื้อรานะครับผม นี้ดูออกนะครับ โอเค วันนี้เรามาดูนะครับก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม มีต้นเล็กนะครับ มีต้นลาอยู่ครับผม ลาอยู่นิดนะครับเดี๋ยวผมดูเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ใช่ตั้งช่องใบไม้ด้วย
มันใบนั้นมาแต่ใบนี้แบบนี้เป็น ใบนี้เป็น
ขนาดลายอยู่เบอร์ ขนาดลาย ดูครับดูกิ่งนี้นะครับดูเหมือนว่ามันจะลายนะครับผม แต่ไม่รู้ด่างไหมครับลองเอาลงมาก่อนนะครับ นิดๆเราเอาไปลุ้นที่บ้านนะครับผม ครับผมมากับ ชูแล้วผม ฝากกดติดตามช่องเลยครับผม
ครับ
ลงทุนครับต้นนี้ <laughs> แต่ไม่รู้มันจะด่างไหมนะครับผม ดูครับดูใบนี้นะครับ คน นะ นี่ครับ สีเหลืองครับผม เดี๋ยวเอาเลย โอเคเรา รอดูนะครับว่า จะด่างไหมนะครับ มาแล้วครับผม นี่ครับทุกคน ไม่แน่ใจนะว่ามันด่างไหมนะครับผม แต่ดูเหมือน มันน้อยๆนะผมดู สะท้อนมันถ้าดูจากแสงนะครับ นี่ครับทุกคน ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะด่างไหมนะครับ แต่ไหนๆก็เอาลงมาแล้วนะครับผม ก็พาไปปลูกก่อนครับผม นี่ครับผมมาดูว่าผมเจอต้นอะไรนะครับผม นี่เป็นบนหินนะครับผม อยู่ตามภูเขานะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันด่างไหมนะครับ ไม่ครับผม โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมพามาดูระหดป่าแล้วนะครับ คือว่ามันไม่แตกออกมาใหม่นะครับผมก็จบเลยนะครับผมไม่แตก กิ่งไม่แตกหน่อออกมาใหม่นะครับ วันนี้นะครับที่ผมพามานะครับ เพื่อจะมาดูหน่อมันที่แตกออกมานะครับ ว่ามันด่างไหมนะครับ คือตกสุดท้ายนะครับ มันไม่หอกออกมานะครับ มันตายทั้งกิ่งเลยนะครับผมที่ตัดไว้นะครับผม แต่เราก็ได้ต้นนี้มาครับ ไปปลูกไว้ก่อนนะครับ ไหนๆก็ตัดมันมาแล้วนะครับผม ทุกคน ไปปลูกนะครับเอ็นดูมันนะครับผม เอาไปปลูกไว้สวยงามที่บ้านนะครับ ถึงไม่ด่างก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยววันหลังจะพามาหาอีกนะครับผมขอบคุณครับ